เมื่อความรักข้ามภพชาติ บุพเพสันนิวาสยังผูกพัน ไม่เสื่อมคลาย แต่กฎแห่งกรรม จะให้หัวใจเลือกความรัก ได้จริงหรือไม่ เจ้าเชื่อเรื่องพญานาคบ่ ใต้สายน้ำโขงอันยิ่งใหญ่ ซึ่งเป็นเส้นเลือดแห่งชีวิตของผู้คนสองฝั่งแผ่นดิน มีนครบาดาลซ้อนอยู่ในมิติที่มนุษย์ไม่อาจแลเห็น นครบาดาลแห่งนี้เป็นที่สถิตของเหล่าพญานาคและนาคีผู้ทรงศีล ผู้รักษาสมดุลระหว่างโลกมนุษย์และโลกทิพย์มาแต่โบราณกาล ในบรรดานครบาดาลทั้งหลาย นครที่ยิ่งใหญ่และเป็นศูนย์กลางแห่งอำนาจบารมี คือนครนาคิน อันเป็นราชธานีของพญาศรีสุทโธนาคราช ผู้เป็นพญานาคใหญ่แห่งลุ่มน้ำโขง ผู้ทรงคุณธรรม ความยุติธรรม และเป็นที่เคารพของนาคทั้งหลาย พญาศรีสุทโธนาคราชมากด้วยบารมี ทรงมีโอรสและธิดาจำนวนมาก หนึ่งในนั้นคือพระธิดานามว่า นาคีสุวรรณมณีเทวี นาคีผู้มีเกล็ดสีเขียวมรกตอ่อนตามธรรมชาตินาค ลักษณะทางกายที่สื่อถึงพลังแห่งธาตุน้ำและความอุดมสมบูรณ์ นาคีสุวรรณมณีเทวีเป็นผู้มีรูปโฉมงดงาม สงบนิ่ง และเปี่ยมด้วยปัญญา ดวงจิตของนางมีความละเอียดตั้งแต่วัยเยาว์ ไม่หลงในอำนาจ ไม่ยึดติดในความสูงส่งแห่งชาติกำเนิด ด้วยเหตุนี้ พญาศรีสุทโธนาคราชจึงส่งนางไปถวายตัวดูแลและปฏิบัติรับใช้ แม่ย่าศรีเมืองนาคินี ผู้เป็นใหญ่แห่งสายเมตตาและธรรม ณ นครบาดาลอีกฟากหนึ่ง เพื่อให้นางได้เรียนรู้ธรรมแห่งการวางตน การรู้เท่าทันจิต และการเข้าใจทุกข์ของสรรพชีวิต แม่ย่าศรีเมืองนาคินี พำนักในนครบาดาล อันเป็นแดนแห่งการปฏิบัติสงบ และพ้นจากการปกครองทางอำนาจ พระนางนาคีสุวรรณมณีเติบโตภายใต้การอบรมของแม่ย่า พระนางมีความฉลาด รอบรู้ มีไหวพริบ และมีเมตตาต่อทั้งนาคและมนุษย์ อีกทั้งยังมีญาณพิเศษในการรับรู้สายกรรมที่ผูกพันข้ามภพชาติ หนึ่งในสายกรรมนั้นคือมนุษย์สตรีชาวลาวผู้หนึ่ง นามว่า นางคำล่า จันทรวงศ์ หญิงชาวลาวผู้มีจิตใจมั่นคง สุขุม และมีพื้นฐานแห่งศรัทธา นางคำล่าเป็นญาติของนาคีสุวรรณมณีเทวีในอดีตชาติ และเป็นมนุษย์ผู้สามารถรับรู้การบอกกล่าวจากโลกทิพย์ได้โดยไม่ต้องผ่านพิธีกรรม นาคีสุวรรณมณีเทวีจึงขึ้นมาสื่อสารกับนางคำล่าเป็นครั้งคราว ทั้งในยามฝันและในยามจิตสงบ เพื่อบอกกล่าว เตือน และเกื้อกูลตามสมควร ครั้นถึงการเข้าพรรษา แม่ย่าศรีเมืองนาคินี มีดำริจะขึ้นมาจำพรรษาปฏิบัติธรรมบนโลกมนุษย์ เพื่อสั่งสมบารมี และเป็นแบบอย่างแห่งการปล่อยวาง จึงมีบัญชาให้นาคีสุวรรณมณีขึ้นมาจัดเตรียมสถานที่ปฏิบัติ
สถานที่นั้นสำหรับโลกทิพย์เป็นแดนแห่งสมาธิอันบริสุทธิ์ แต่สำหรับสายตามนุษย์เป็นเพียงลานโล่งสงบ ไม่มีสิ่งปลูกสร้างฟุ่มเฟือย ไม่มีสิ่งรบกวนจิต เหมาะแก่การเจริญสติ ในระหว่างที่นาคีสุวรรณมณีขึ้นมาดูแลสถานที่ นางได้พบชายหนุ่มผู้หนึ่ง นามว่า ท้าวอินคำ บุตรชายเจ้าเมืองลาว ผู้มีหน้าที่รับราชการและภารกิจเพื่อบ้านเมือง ท้าวอินคำคือคู่รักของนางในอดีตชาติ แต่ในภพนี้เขามิอาจจดจำได้ นาคีสุวรรณมณีจึงปรากฏกายในร่างหญิงชาวบ้านธรรมดา มิเปิดเผยฐานะ ทั้งสองรู้สึกถูกชะตาอย่างลึกซึ้งโดยไม่รู้สาเหตุ นางช่วยเหลือเขาในภารกิจสำคัญ คือการคลี่คลายความขัดแย้งเรื่องเขตแดนและแหล่งน้ำระหว่างสองเมือง ซึ่งเสี่ยงต่อการนองเลือด ด้วยการชี้แนะแนวทางสันติ จนภารกิจสำเร็จโดยไม่เกิดศึก สายสัมพันธ์จากอดีตชาติค่อยๆ รัดแน่น จนเหล่านาคีผู้เป็นพี่น้องรับรู้ความผิดปกติ และเตือนนางว่าความรักกำลังก่อตัวในดวงจิต นางรับฟัง แต่ไม่อาจตัดขาดได้ เมื่อเจ้าเมืองมีคำสั่งให้ท้าวอินคำแต่งงานกับบุตรีเสนาบดี เพื่อประโยชน์ทางการเมือง ความทุกข์อันแสนสาหัสจึงเริ่มปรากฏอย่างชัดเจนในใจของพระนาง เจ้าเมืองให้คนสืบที่มาของหญิงชาวบ้านผู้นั้น และได้เห็นความจริงในยามค่ำคืนที่นางแปลงกายเป็นนาคี ด้วยความโกรธและความหวาดกลัว เจ้าเมืองให้หมอผีทำพิธีอาคม นาคีสุวรรณมณีถูกกักขังและทรมาน ขณะที่ท้าวอินคำถูกบังคับให้เข้าพิธีแต่งงานโดยไม่รู้ความจริง เมื่อหลุดพ้นจากพันธการของหมอผี นางได้ทราบข่าวการแต่งงานแล้ว จึงกลับสู่นครบาดาลพร้อมหัวใจที่แตกสลาย แม่ย่าศรีเมืองนาคินีจึงกล่าวสอนนางว่า หากไม่เห็นทุกข์ด้วยตนเอง ปัญญาเจ้าจะไม่บังเกิด จากนั้นนางถูกส่งไปปฏิบัติกับฤาษีผู้ทรงธรรมนามว่าฤาษีสุเมธานาคาโยคี ผู้สอนให้นางเข้าใจสัจธรรมของความไม่เที่ยง นาคีสุวรรณมณีปฏิบัติธรรมจนจิตพ้นจากภพนาค ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ อยู่พักหนึ่ง พระนางก็เห็นถึงความไม่เที่ยงทั้งในสุขและในทุกข์ และครั้นเมื่อบุญใกล้สิ้นในภพสวรรค์ดาวดึงส์ พระนางได้อธิษฐานขอเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้ง เพื่อเดินในสายปฏิบัติ สั่งสมบารมีด้วยตนเองจนถึงที่สุดแห่งทุกข์
อาจารย์พบ รับดูดวง ตรวจกรรม ดูองค์ใน และสื่ออดีตชาติ และหากท่านต้องการภาพวาดเฉพาะบุคคล อาจารย์กบ รับวาดภาพองค์ประจำกาย แบบภาพสื่ออดีตชาติ เพื่อให้ท่านได้มีสิ่งที่ยึดเหนี่ยว และระลึกถึงเส้นทางบุญของท่านอยู่เสมอ ท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อเพื่อสอบถามคิว และรายละเอียดเพิ่มเติมได้โดยตรงที่ รายละเอียดเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยค่ะ